ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ Feetv อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมาอยู่ในเกมของ Miniworld อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างไม่ใช่สร้างเดี๋ยวลืมไปแล้วผมผมติดไว้ครับนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Miniworld แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปร่างเป็นเอเลนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผม นี่ก็สะเอเลนอยู่ไหนวะนี่ก็รีวัตว่าเอเลนวะผมไม่รู้เหมือนกันน่าจะเอเลนนะโอเคผมก็เล่นตัวเอเลนอยู่นะครับตอนนี้โอเคนะครับผมก่อนที่ผมจะเล่น เป็นอะไรนะ เป็นอะไรวะเป็นเอเลนนะครับผมคือผมต้องเก็บเลเวลก่อนให้ให้ถึงประมาณสามดาวนะครับผมเพราะว่าเราต้องเอาเป็นแรกนะครับผมเพื่อจะได้แปลงร่างเป็นเอเลนนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอลงไป ไปแล้ววะไปนี่ก่อน ไปเก็บเวลก่อนนะครับผมดูดิไททันมันเยอะมากนะตอนนี้แต่ว่าผม ผมจะไม่กดอะไรวะจะไม่กดปล่อยไททันใหญ่นะขอฟาร์มก่อน ขอฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม มันเตะผมแรงอะผมผมไม่มีฮิวเลย ขอตีก่อน ตายยากมากนะครับผม โอเคผมเก็บเวล ตัวนี้ตัวนี้ระวังนะตัวนี้มันเต่งตัวนี้เขาเรียกว่าไททันวิปริตนะครับอันนี้มัน เตะด้วยเราอะ เอ้ยตัวนี้มันเวลวะใช่ปะเออเราเก็บเวลตรงนี้เหรอ เออว่ะเราเราฆ่านี่ดีกว่า <laughs> เออฆ่าแพะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่สนุกเดี๋ยวเราขอ ขอไปฆ่าไททันดีกว่า เออ เออมันคือไททันอะไรวะไอไททันยูมินปะที่เป็นตัวผู้หญิงอะที่มัน ช่วยพระเอกตอนที่อยู่บนปราสาทใช่ปะ โอเค ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวครบสามดาวแล้วเราค่อยแลกเป็นไททันนั่นเอง เฮ้ยตัวเล็กมานี่ มานี่ มานี่ ไม่มันจะหนีไปไหนวะ เออ เราต้องอยู่หลังมันนะเพราะว่ามันจะไม่ตีเรานั่นเองโอเคนะครับผม มึงจะตีกูเหรอเฮ้ยเอ้ย อย่า มันเตะ เลือดสามเก้า เอ้ยเก้าสามพูดสลับทำไมวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอ ฟาร์มเรื่อยๆฟาร์มเรื่อยๆโอเคหนึ่งดาวนะตอนนี้เราได้หนึ่งดาวแล้วนะอุ้ย อยากเพิ่มเลือดอ่ะขอเพิ่มเลือดหน่อย อันนี้เพิ่มเลือดวะ อันนี้เพิ่มอุ้ย เห็นว่าอุ้ย ยายายา <laughs> เออโอ้ผมตายอะไรวะ <laughs> มันไม่มีเลือดอ่ะเออตอนแรกว่ามีนะว่าผมใช้หมดแล้ว อย่าเวลขอขอแค่แบบเวลอย่าหายก็พอโอเคนะผมตอนนี้ก็เวลไม่หาย ผมขอ มาใหม่มาใหม่มาใหม่ไม่ยอมหรอก มาดิ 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 มาดิครับ มันช้าจังวะเฮ้ย โอเคนะครับตายละไอ้ตัวหมูตัวหมูตัวหมูจะแจกเวลปะวะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมขอไปหาไททันก่อน เฮ้ยไททันเกาะผมผมสู้ไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ให้สู้นั่นเองนะครับ ในนี้มีไททันอยู่ประมาณสามตัว เออ ฆ่า ต้องอยู่หลังมันนะ มันจะอยู่นิ่งเออ อยู่นิ่งเลย ตายยากจังวะไอ้ทำไมฟิลิป สวย เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนนะครับผม รู้สึกว่ามันฟาร์มช้ามาก เดี๋ยวถึง หลบก่อนหลบก่อน มันมองไม่เห็นผมหรอก เออ เพราะผมหลบอยู่เนี่ย ผมคลิกรัวๆเลยนะเนี่ย เวลขึ้นยากมากๆเลยนะ ต้องเล่นกับเพื่อนอะถึงจะสนุกเกมเนี้ย แต่นี่คือผมมาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอะ มารีวิวให้ดู เอ้ย เมื่อกี้ผมฆ่าไปแล้วนะ โอ้โห มันมาได้ไงวะ โอ้โห โคตรเยอะ มานี่ มานี่ มานี่ไททัน มันมองไม่เห็นผม อันนี้นะครับ เอาเวลมา จะเวลสองแล้วนะ ประมาณหนึ่งเวล แล้วก็มันต้องมีเงินด้วยนะ เพื่อน จะได้ซื้อด้วย เฮ้ย เวลสองแล้วว่ะ จะได้ซื้อเอเลนแล้วว่ะ เฮ้ย อย่า อย่าเตะ อย่าเตะ อย่าเตะผม เฮ้ย อย่า ดี <laughs> มันไม่เตะผมแล้วว่ะ ตี ดี มันไม่เตะผมเว้ย ดี โอ้โห เรื่อยๆแล้วว่ะ เรื่อยๆแล้วว่ะ เวลมาเรื่อยๆ เวลมาเรื่อยๆเลย โอเค แป๊บนึง รู้สึกว่ามันไม่ตีผมนะ ไอ้ไททันเนี่ย ไอ้คนแก่หน้าเหมือนๆกันเลย ไม่ใช่ มันคือไททันวิปริตนะแม่อันนั้นนะ อันนี้คือไททันธรรมดานะ โอเค จะเวลสามแล้ว จะเวลสามแล้ว เดี๋ยว ถ้าใครที่จะเล่นแบบนี้ก็อย่าลืม ไม่ใช่อย่าลืม เดี๋ยวผมจะทิ้งแล้ว ยู ไอ ดี ของผู้สร้างให้นะครับผม ใต้คลิปนั่นเอง อุ้ยยา อุ้ยยา ยา อุ้ย อุ้ย โอ้ย ยาดิ โห อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ นี่คือ ลงก่อน ฆ่า ฆ่ามัน ฆ่ามัน มันเตะเราเมื่อกี้ โอเคนะครับผม นี่เวลสามนั่นเองนะครับผม โอเค ก่อนที่ที่ผมจะไปซื้อนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม ของที่เราจะต้องซื้อก็คือมีอยู่ในนี้นั่นเอง โอ้โห ในนี้ก็มีไททันเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้โห ตอนนี้มันคือร้านค้าด้วยเดี๋ยวแบบไททันมันบุแล้วตอนเนี้ย มันคืออะไรวะ ไม่มียาให้เลยว่ะ เราต้องไปเสื้อคนลุงนี้นะ ลุง เอ้ยอย่าไปฆ่าคุณลุงนะ เราต้องกดที่คุณลุงแล้วก็อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เราต้องฆ่ามันก่อนนะขอฆ่าแป๊บนึง น่ารำคาญมากตัวเนี้ย เออตายตายไปซะ ตายไป ตาย เฮ้ยผมเข้าไม่ได้วะ เดี๋ยวผมขอให้มันฆ่าก่อนแล้วกันเพราะว่าผมจะได้เอาเวลนะครับไม่ใช่เอาเวลดิเอาอะไรนะเอาเลือดเออ ฆ่าผมหน่อยเพื่อน มันไม่ฆ่าผมวะ แต่ตรงนี้ไม่มีเลือดมีเลือดขายเบอร์ผมขอซื้อเลือดด้วยแล้วกัน โอเคลุง ขอดูหน่อย ไม่มีอันนี้ไม่มี นี่ไงเลือดนี่ไงเลือดโอ้มันต้องเติมว่ะโห ไม่เติมได้ไหม อุ้ยเออฆ่าผมหน่อยเออ เออนั่นแหละเดี๋ยวผมขอ เอารีเลือดนั่นเองนะครับโอเค รอก่อน อ่าได้แล้วนะ แมงมุมอยู่ไหนอุ้ยอุ้ย โอเคแล้วก็เราก็เลื่อนไปประมาณอยู่ล่างสุดเลยตรงนี้นะครับผมโอเคจะได้ประมาณหนึ่งชิ้นนั่นเอง ยา ยา ไอ้ไททันกับกับแมงมุมผมกลัวแมงมุมอีกนะเนี่ย ไหนวะนี่ไงได้มาละ เก็บนี้ก่อน โอเคนะครับผม โอเคนะผมเดี๋ยวขอไปดู เดี๋ยวผมขอไปแปลงร่างตรงไหนดีอะเป็นเหมาะเหมาะหน่อย เฮ้ยขึ้นยากจังวะ โอเค ดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปลงร่างนั่นเองนะครับผม ก่อนที่ผมจะแปลงร่างน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปนั่นเองนะครับผมผมผมขอสักยี่สิบไลค์ก็พอนะครับผมโอเคแปลงร่างนั่นเองเพราะว่าไททันเกาะมันรออยู่ ไปละไปละมาแล้วครับผมมาแล้ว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  มาแล้วนะครับผม เอา มาแล้วโอ้โห มาลง เลือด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 เรามันน้อยจังวะ เฮ้ยทำไมมันเดินแบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบขาหักเลยอะมันเดินอะเออไม่เป็นไรช่างมัน เฮ้ยเฮ้ย เราไม่สู้กับมันนะเราสู้กับมันไม่ได้เพราะว่ามันโหดโอ้ยดูดิดูดิหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ย หนี หนี <laughs> เอเลนหนี หนี โหใจเย็น ผมสู้มันไม่ได้เลยอะ <laughs> ดีมาดิ มาดิ สู้มันนะเราเราอย่าถอยนะเว้ย เราแค่สู้ก็พอมาดิ มาดิ มาดิ ผมต่อยมันเข้าปะวะ มาดิ มาดิ หนีก่อนแล้วกัน หนีก่อน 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 ตามอยู่ ตามอยู่ ตาม ตาม หนี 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 เฮ้ย หนีก่อน หนีก่อน อุ้ย เฮ้ย มันยังตามผมอยู่อ่ะ หนีก่อน ขากระเพกแล้วนะ ไหนว่าน้ำมันอยู่ไหน นั่นไง <laughs> มาดิ ผมก็อ้อมไปแล้วกัน เหมือน เหมือนผม เหมือนผมเจ็บขาอยู่อะ ดูดิ จะเข้าในบ้าน จะไปต่อยไททันเล็กนี่เนี่ย ไป เราไม่ เราอย่ากลัวนะครับผม ต่อยมัน ต่อย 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 เหมือนไททันนี่มันอึดเหมือนกันนะเนี่ย เออ เออ ผมจะตาย ผมจะตาย เออ ตาย ไม่เป็นไรนะผม เดี๋ยวผมก็สามารถแปลงร่างได้อีกรอบนะครับผม ไม่ใช่อีกรอบ อีกห้ารอบนั่นเองนะครับ เพราะว่าผมยังมีอีกเยอะเลยนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราเกิดใหม่ เฮ้ย หนีก่อน หนีก่อน โอ้โห ดูดิ แปลงร่างแบบนี้เลยแล้วกัน เออ มา มาเดี๋ยวท่านเกาะมานี่ ท่านเกาะมานี่ มานี่ come here เออ มันจะระเบิดพลัง เฮ้ย มาแล้ว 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 ถอย ถอยก่อน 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 <laughs> อะไรของมันวะ มันเดินช้าใช่ไหม มานี่ เฮ้ย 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 ดู ดูตามมันดิ โคตรโหด แม่งน่ากลัวเกิน มาดิ ไม่กลัว กลัวที่ไหนอะ มาดิ มาดิ ต่อย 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 เหมือนมันเตะเราเข้าอย่างเดียวนะ เออ ต่อย ต่อยมันบ้านทีเอเลน เอเลนต่อยมัน เอเลนต่อยมันดิ ต่อย เออ เอเลนต่อยแม่งไม่เข้าเลยวะ เออ ตายอีกรอบ เออ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการที่สร้างคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผม ถ้าใครอยากผมเล่นแบบนี้อีกว่าเล่นออนไลน์นะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย